สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมีการแข่งขันสัตว์นะครับ นี่ในทางแบบนี้กันนะครับมาดูนะครับว่าในกองนี้ครับใครจะวิ่งเร็วที่สุดมาเอาตัวตัวแรกมาเลยดีกว่าครับ ก็เป็นเจ้าควายแดงนะครับ จะมาแข่งกับเจ้าช้างเหลืองนะครับนี่มาเลยครับเตรียมตัว let's go มาแล้วครับช้างเหลืองครับเอาควายแดง โอ้ดูครับใครแรงกว่ากันตอนนี้ตอนนี้จะสูสีนะรู้สึกควายจะ speed ขึ้นมาแล้วครับควายจะ speed ขึ้นมาโอ้โหเอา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 ควายเข้ารอบนะครับ ส่วนเจ้าช้างนี่ตกรอบนะครับ นี่ไปรอตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เอาเป็นม้านะครับม้าแบบม้าม้าแบบเดียวกันเลยดีกว่าครับ ระหว่างม้าเขียวกับม้าส้มนะครับ ดูดูดู ครับอ้าวม้าส้มนะครับ ม้าเขียวมาแล้วครับ ดูนะครับใครเข้าก่อนกันม้าส้มม้าส้มใครจะเข้าใครจะเข้า โอ้ม้าส้มเข้าก่อนครับม้าส้มเข้ารอบนะครับม้าเขียวตกรอบนี่นะครับจำไว้นะครับว่า ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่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  ไปแล้วครับหนึ่งสอง let's go ซึ่งนะครับ ให้ออกพร้อมๆกันหน่อยมาหนึ่งสองสาม let's go มานะครับ ตอนนี้ช้างนำอยู่ครับ โอ้ย วัววัวมาโคตรแรงเลยครับวัวโคตรแรงเลยโอ้โห นี่นะครับแล้วเจ้า ควายก็ตกรอบไปนะครับเฮ้ยตอนนี้เรามาแข่งปลาบ้างปลาบ้างดีกว่านี่ ปลาชมพูเนี่ยเป็นแกการโชว์แมตช์ สุดพิเศษนะครับดูนะครับใครเร็วกัน โอ้ปลาชมพูเร็วกว่าตั้งเยอะดูสิดูสิ นี่อันนี้เป็นโชว์แมตช์อ่ะรอบนี้คือ เอาม้าส้มแข่งกับนี่ดีกว่า วัวไป let's go อาจจะเร็วกันครับเร็วเจอเร็วนะครับ เร็วเจอเร็วเร็วเจอเร็ว โอ้ม้าเข้าก่อนว่ะ ม้าเข้าก่อนเมื่อกี้ตัวไหนเข้าก่อนนะ ตัวควายแดงเข้าก่อนนะครับ มาดูนะครับควายควายแดงจะเจอกับม้าส้มรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไปนะครับหนึ่งสองไป let's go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  go มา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 โอ้ยควายตกหลุมนะครับควายตกหลุมครับคว่ำไปแล้ว โอ้ม้าเข้าเส้นชัยโอ้โหโอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย